กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกับ บ่าวอุดรอีกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาด้วยเมนูเนาะ มากินข้าวพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้า หากระไดมากินข้าว บ่าวอุดรเฮ็ด ต้มยำ ซี่โครงหมูอ่อน มาแซ่บๆนำบ่าวอุดรเด้อพี่น้องเด้อ คลิปตอนนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังไงพี่น้อง400แล้วนิ่งมานี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่า ตอนนี้รู้สึกว่าคลิปมันนิ่งเลยพี่น้องเอ้ย400นิ่งเลย 4,000 จะคืออยู่เด้ <laughs> หยอกหยอกพี่น้อง มามามาสุกูสุคนสุมองสุบอลเนาะ มาแซ่บๆนำบ่าวอุดร มาลุยกันเลย หากันได้กินข้าวพี่น้อง
แซ่บ <coughs> แล้วนะเพิ่งแล้วเมื่อกี้นี่ ข้าวก็ฮ้อนๆ สถานที่ก็มองเก่าแหละเนี่ย ฝากติดตามหน่อยเด้อ พี่น้องปองปายสุขุสุคน ลุงป้าอาวอาแหละ เพราะว่าที่อยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะ ต่างประเทศนำพี่น้อง ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูอ่อน ฮ้อนๆเลยเห็นบ่พี่น้อง อายทวนทวน เพิ่งปรุงจากแก๊สกิน ฮ้อน ซี่โครงหมูอ่อนนี่ยำได้เลย แต่ว่ามันติดกับกระดูกอ่อน ยำกรุบกรุบกรุบ คำเขาใหญ่ๆ ลุย กินผู้เดียวพี่น้อง หยุดงานมาเนี่ย ไม่ออกบ่ได้หยุดนำ ก็เลยกินผู้เดียว ครึมๆนะพี่น้องอยู่ข้างนอกก็ได้ คือฝนสิตกนี่ล่ะ พี่น้องอ่ะ ซี่โครงหมูอ่อน ตอนใหญ่ๆเลย คำใหญ่ๆ คำเขายังไง จำน้ำ คลิปก็มันบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่จักเป็นอิหยัง เมื่อกี้คือขึ้นดีขนาดนั้นพี่น้อง เทื่อละ10เทื่อละ7เทื่อละ8เดี๋ยวนี้โอ้โหแล้วลงไป2-3คลิปแล้วนิ่งเกเรอยู่ ขึ้นช่องพง ลงซ้ำ จักเป็นแล้วเลย ข้าวเช้าเป็นสิเป็นข้าวแลงนะพี่น้อง ตอนนี้ก็3 โมงแลง มินอิมซิมอยู่พี่น้องนะ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ จับรถพี่น้อง มันก็ บ้าพงกับเมียเพิ่น มาหามันนะ พาเพิ่นกินแกงหน่อไม้ อากาศร้อนพี่น้อง เหงื่อสัดเลย กินแนวฮ้อนๆเผ็ดๆมา เหงื่อแตกแล้วพี่น้องเอ้ย สิขึ้น500 600ก็บ่ขึ้นนะพี่น้องคลิปก็ได้ กินไปเว้าไปพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเลยพี่น้องเห็นเหงื่อบ่นะ เหงื่อไหลแล้ว กินแล้วเราก็สิลงไปอาบน้ำพี่น้อง ที่จริงเขาต้องใส่เห็ดนะพี่น้องแต่บ่าวอุดรบ่ได้ใส่นะ บ่ได้ซื้อเห็ดมาใส่ เราใส่เห็ดเฟือง เหงื่อแตกแล้วพี่น้อง เอา คำนี้ คำสุดท้ายนะพี่น้องเด้อลำลา พี่น้องป้องปลายเลยนะลงนะบัดนี้ ก็มาเฮ็ดกินสู่ลุงป้าน้าอากินคือเก่าล่ะ สู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้อง ฝากติดตามนำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามนำแหน่ ครับ คลิปนี้ก็สิพา เฮาสิได้ลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆ ลุงป้าอาอาสู่ผู้สู่คนนั่นแหละเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ บ่ว่าสิอยู่ประเทศใดก็แล้วแต่เนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวอุดร ขอขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง โชคหมานร่ำรวย สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืน มั่นยืนนะพี่น้องนะ บ๊ายบาย